ครับผมก็สวัสดีทุกคนนะฮะ สวัสดี user หรือว่าท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ ก็วันนี้นะครับสำหรับช่องของ HASChannel นะฮะผมจะมาบอกว่าคลิปนี้อาจจะเป็นคลิปสุดท้ายแล้วจริงๆนะครับผมที่ผมลงมาเพราะว่าบางคนเนี่ยอาจจะลืมไปแล้วนะฮะหรือว่าอะไรก็แล้วแต่คือผมลงคลิปไปเพราะว่าอยากให้ทุกคนยังจำผมได้นะครับ ซึ่งคลิปนี้นะครับ ผมจะมาบอกว่า ผมจะทำการเปลี่ยนช่องเนาะอย่างที่ผมบอกไปใน live stream นะฮะผมก็จำไม่ได้แล้วเหมือนกันนะฮะว่าคลิปไหนหรือว่า stream ไหนนะครับ แต่ว่าตอนนี้ผมได้ทำการสร้างช่องใหม่เสร็จแล้วนะ แต่ยังไม่ได้ลงคลิปนะฮะเดี๋ยวผมจะแปะรูปให้ดูนะครับว่าเป็นช่องนี้นะครับ แล้วก็ ตอนนี้ยังไม่ได้ลงคลิปเลยนะสำหรับช่องนี้นะฮะแต่ว่าผมจะเริ่มทยอยลงนะฮะแล้วก็อาจจะ stream ด้วยนะครับ ก็จะมีทั้งลงคลิปกับ stream นะครับ แต่ผมกำลังนึกอยู่นะ ถ้าท่านผู้ชมคนไหนที่มาดูคลิปนี้ลองคอมเมนต์ถามกันได้นะครับ ว่าอยากให้ช่องแฮชเนี่ยเป็นช่อง live stream หรือว่าจะให้ช่องไอช่องที่ผมกำลังจะทำใหม่เนี่ย เป็นแบบว่าลงคลิปอย่างเดียวหรือว่ารวมไป2อย่างเลยก็คือการอัดคลิปแล้วก็การ live stream นะฮะซึ่งช่องใหม่เนี่ยช่องใหม่ของผมเนี่ยชื่อว่า Mhee Pen Mha นะครับ ส่วนถ้าใครอยากรู้ประวัติการเป็นมาทำไมถึงตั้งชื่อนี้นะฮะก็ดูจากรูปปกช่องนะก็น่าจะรู้กันแล้วนะว่าทำไมเนาะสำหรับคนที่ดูคลิปเก่าๆมาก่อนนะ แต่บางคนก็อาจจะไม่รู้นะฮะก็ไม่เป็นไร ก็เดี๋ยวในอนาคตอาจจะมาบอกนะครับ ถ้ามีคนอยากรู้จริงๆนะครับ หรือว่าแบบว่ามีใครมาสัมภาษณ์อะไรอย่างเงี้ยเนาะแต่คงไม่มีนะฮะเพราะว่าผมก็ไม่ได้ดังอะไรขนาดนั้นนะครับผม เพราะว่าอาชีพสตรีมเมอร์กับ YouTube เนี่ยจริงๆผมจะทำจริงจังนะครับ แต่ว่าไม่มีใครสนับสนุนสักเท่าไหร่นะครับ ผมก็เลยทำเป็นงานอดิเรกไปเนาะโอเคก็เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ช่อง YouTube ใหม่นะครับ ไว้ใต้คลิปนะฮะ แล้วตอนนี้นะครับ เดี๋ยวผมอาจจะเรียนรู้วิธีการ donate จาก True Wallet นะครับผมที่เวลาผม stream เนี่ย แล้วใคร donate มาจะขึ้นจอผมอาจจะทำนะครับ เพราะว่าตอนนี้ผมจำไอ้รหัส True Wallet ของผมได้แล้วนะฮะ โอเคครับ ก็เดี๋ยวไว้เจอกันในช่องใหม่นะครับ ก็อาจจะไม่มีอะไรนะในคลิปนี้ก็นั่งฟังเสียงเพียงเดียวนะ เพราะว่าคุณก็เห็นแค่โลโก้ผมนิ่งๆอย่างนี้แหละนะครับ ก็อาจจะมีบางครั้งที่ผมตัดขึ้นมาเป็นรูปช่องผมนะฮะ มันก็นั่นแหละอย่างที่บอกก็คือยังไม่มี ใคร มากด sub นะฮะเพราะว่ายังไม่ได้ลงคลิปเลยนะครับ ผมค้นหาใน YouTube ก็ไม่มีนะฮะเพราะว่า มันไม่มีช่องนี้นั่นแหละ แต่ว่า ก็ไม่มีใครลงคลิปเหมือนกันนะครับ ก็คือผมเป็นเจ้าของช่องยังไม่ได้ลงคลิปก็เลยมันยังไม่ขึ้นเนาะ แต่ว่าช่องนี้เนี่ยที่ผม search ใน YouTube ดูก็คือไม่มีใครตั้งเลยนะฮะ โอเคก็เดี๋ยวไว้เจอกันในช่องใหม่นะครับ สวัสดีครับ